คำว่าครกมีคอควาย รอเรือ กอไก่ จริงๆแปลว่าคอควายแปลว่าคน รอเรือแปลว่ารัก กอไก่แปลว่ากัน ครกถูกต้องเก่งมากครกแปลว่าคนรักกัน ตำนานของขนมครกมันเกิดขึ้น ของคนสองคน ผู้ชายชื่อ เจ้ากะทิ ผู้หญิงชื่อ คุณแป้ง สองคนนี้รักกันมากเนาะ ส่วนเจ้ากะทิเนี่ยยากจนใช่ไหมครับแต่ว่าขยันมากขยันทำงานก็รู้ว่าแป้งเนี่ยเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านร่ำรวย เนาะเขามีสตางค์มาก ก็ จึงทำงานหนักเพื่อจะมาสู่ขอแป้งนะครับ แต่พ่อ ของคุณแป้งเนี่ยไม่ชอบกะทิเลย เพราะว่ากะทิเนี่ยยากจน ก็จึงขัดขวางทุกวิถีทาง นะครับ ปรากฏว่า พอรู้ว่า เจ้ากะทิเนี่ยเก็บทำงานหนักเก็บตังค์เพื่อจะมาสู่ขอ ก็รังเกียจอยู่ดี จึงรีบพาเจ้าแป้งเนี่ย คุณแป้งของเราเนี่ยสาวสวยของเราเนี่ยไปกรุงเทพ เนาะรีบไปหาชายหนุ่มคนอื่นเพื่อจะแต่งงานด้วย พอรู้ข่าวเข้าก็ ตกใจเจ้าแป้งรู้ว่าพ่อจะทำอย่างนี้กับเราใช่ไหมครับก็ตกใจมาก ทำยังไงดีล่ะ ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกะทิ ไอ้เจ้ากะทิก็ตกใจ ทำไมพ่อเจ้าแป้งถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมถึงมาฆ่าความรักที่เรามีต่อกัน ใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็ถูกสายตาคนหนึ่งคอยจับจ้องอยู่ ปรากฏว่า พ่อก็รีบเลยจะต้องเอาเจ้าแป้งเนี่ยออกไปเพื่อไปแต่งงานกับคนอื่นนะครับ ส่วนเจ้า กะทิก็รีบเอาเงินทองสมบัติที่สะสมมานะครับเพื่อจะมาสู่ขอใช่ไหม มาแต่งงานเนี่ยก็ต้องมีมั่นหมายก็ต้องมีของสินสอดทองมั่นมา ระหว่างทางที่จะถึงบ้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อคุณแป้งก็ขุดหลุมพรางไว้ขุดหลุมอย่างนี้ หลุมนะครับขุดไว้ กะว่าไอ้ถ้าเจ้ากะทิมานะ จะตกลงไปในหลุมนั่นเลย นะครับ เรื่องก็เกิดขึ้นตรงนี้พอเจ้าแป้งรู้ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยพอเจ้าแป้งรู้ ว่ากะทิจะมาก็จะวิ่งไปใช่ไหมไปบอกว่าอย่ามาอย่ามาเพราะว่ามีหลุมเนี่ยที่พ่อขุดไว้ถ้าพี่กะทิลงมาตกหลุมนั่นจะต้องถูกตีตายแล้วเอาดินฝังกลบเลย นะครับสาวแป้งก็วิ่งนะครับขณะที่วิ่งหลุมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกหลุมอยู่ตรงนี้ กะทิเข้ามาวิ่ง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 มาชนกันพอดีตกลงไปในหลุมพร้อมกันหน้าประกบกันนี้ปุ๊บ กอดกันตกปุ๊บ เวลาตอนนั้นมันกลางคืนมืดพอดี คนที่พ่อของแป้งสั่งมาทำร้ายก็ ไม่รู้ว่ามีสองคนระหว่างกะทิกับแป้งรักกันอยู่กอดกันกลมอยู่นะ ก็รีบ ทุบตีเสร็จแล้วเอาดินฝังกลบตายทั้งคู่เลย พอตอนเช้าก็ไปรายงานว่าผู้ใหญ่จัดการแล้วเรียบร้อยแล้วเจ้ากะทิไม่มีสิทธิ์มาเอา น้องแป้งไปทำเมียหรอกใช่ไหม ก็เลยขุด หลุมขึ้นมาเห็นว่าระหว่างกะทิ เจ้าหนุ่มกะทิกับเจ้าแป้งก็ตายกอดกันกลมแบบนี้หน้าประกบกันแบบนี้ โอ้ช่างเป็นภาพที่น่าสงสารพ่อผู้ใหญ่ก็ร้องไห้เสียใจแล้วบอกว่าพ่อไม่น่าพรากความรักของลูก ตั้งแต่นั้นมา วันเพ็ญนะครับเดือน6วันที่6ก็จะมีงาน เขาก็เลยทำพิธี ทำขนมที่ทำจากแป้ง นะครับแล้วก็เอามีกะทิผสมกัน พอทำเสร็จหลุมเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะขุด พอสุกปุ๊บเขาก็จะเอาส่วนสองอันเนี่ยมาประกบกันปุ๊บ เราจึงเรียกขนมนี้ว่าขนม คอรกอ หรือขนมครกจริงๆแล้วมันชื่อขนมคนรักกัน จำได้ไหมลูกไปเล่าเนาะนะเด็กๆจำไว้นะครับในนิทานสนุกๆวันนี้